วันนี้เรามาดูกรณีที่ผู้ไล่เดินเบี้ย มาชอช้างสามนะครับในกรณีนี้นะครับตาที่ถูกต้องของฝั่งสีขาวนะครับจะต้องเดินขุนเท่านั้นมาตานี้หรือไม่ก็ตานี้นะครับ รายละเอียดเยอะมากเดี๋ยวเรามาดูกรณีหนีผิดก่อนนะครับถ้าสีขาวเดินขุนมาตานี้ มาดูกันว่าสีแดงจะมีวิธีทำอย่างไรนะครับสีแดงจะทำการเปิดลูกทันที สังเกตได้ว่าสีขาวหนีได้หนึ่ง สอง สาม สี่ตานะครับถ้ามาตานี้แพ้ทันทีนะครับจะโดนเรือรุกจน แบบนี้นะครับ double รุกนะครับจนเลย ถ้ามาตานี้ สีแดงก็จะเดินขุนบีบเข้ามา เพื่อที่จะเอาเรือลุกจน เห็นไหมครับแก้ไม่ได้เลย ถ้ามาตานี้ ตานี้จะเป็นตาที่หนีได้เยอะที่สุดนะครับแต่ก็ยังถือว่าแพ้ แพ้นะครับถ้าเกิดเจอผู้ไล่ที่มีความชำนาญในการไล่จริงๆแพ้นะครับอ่ะแพ้ยังไงนะครับมาดูนะครับกรณีที่หนีขุนมาตานี้นะครับ สีแดงอาจจะเดินเรือต้อนก็ได้นะครับแต่ไอเดียจริงๆคือ บีบให้ขุนสีขาวไปอยู่มุมที่ตรงเบี้ยนะครับผม เช่นเดินขุนเข้ามานี่ก็บังคับแล้วนะครับบังคับแล้วจะเอาเรือลุกจน ลงมาไม่ได้ก็โดนลุกจน ต้องขึ้นอย่างเดียว ขึ้นเสร็จโดนเบี้ยบีบอีกเห็นไหมครับขึ้น มีเรือลุกได้อีกเห็นไหมครับ ขึ้น นะครับ และหลังจากนี้ก็จะเป็นวิธีการไล่เรือเบี้ยผูกกรณีที่เบี้ยหงายตรงมุมนะครับ ให้ผู้ชมกลับไปดูในคลิปที่ผมเคยทำเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมโพสต์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับถ้าให้ผมอธิบายตอนนี้ผมก็ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันนะผม <laughs> อ่ะย้อนกลับไปรูปนี้นะครับ <coughs> เมื่อสักครู่นี้คือเดินเบี้ยมาตานี้นะครับ เมื่อกี้ผมได้สาธิต กรณีหนีสองตานี้แล้วนะครับก็คือแพ้แพ้หมดนะครับสำหรับคลิปต่อไปเราจะมาดูกรณีเดินเรือกันบ้างนะครับว่ามันแพ้ยังไง เพราะว่าผมได้บอกไปแล้วว่าถ้าหนีถูกเนี่ยก็คือต้องเดินขุนอย่างเดียวนะครับจับเรือก็แพ้นะ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ผู้ชมครับอันนี้เป็น end credit นะครับ ผมแถมให้นะฮะก็จะเป็น เกี่ยวข้องกับ อี พี หนึ่งเนาะในกรณีแต้มเนี้ย ที่เขาเดินเบี้ยอ้อมมาทางนี้นะครับ มันจะมี มันจะมีจังหวะหนึ่งที่ผมเคยเจอนะครับอันนี้ผมแถมให้นะเป็นประสบการณ์นะครับ เขาจะเดินเลาะมา แล้วถ้าเดินปุ๊บ มาอย่างเงี้ย ถ้าเรา เดินออกมาอย่างเงี้ยโดนล็อกอย่างนี้เรือตายเลยนะครับผม ผมเคยเจอนะรูปเนี้ยระวังให้ดีนะครับ มันจะเป็นยังไงนะอันนี้คือรูปที่ง่ายแต่ในความเป็นจริงที่เจอบ่อยๆเนี่ยมันจะเจอในลักษณะนี้ครับ ต่อยแล้วเราเอาเรือไปจับเรือไปจับกินเห็นไหมครับ แล้วเขาเดินเดินมาตรงเนี้ย แล้วสีขาวดันเดินขุนเพื่อกันท่าเรือเนี่ย ก็จะทำให้แพ้ทันทีนะครับสีแดงก็จะล็อกอย่างนี้เลยนะครับสังเกตว่าเรือเดินไม่ได้แล้วนะครับเห็นไหม อันนี้ผมแถมให้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจด้วยนะครับขอบคุณครับ
หากคิดว่ามันดี พวกเอ็งลองฟังทางนี้จะได้ไหม ศักดิ์ศรีทุกคนมี แต่ไม่จำเป็นต้องเอากันให้ถึงตาย อยากวัดก็เอาเดแต่ช่วยตัวตัวจะได้ไหม หากคิดว่านายถูก งั้นเราคงต้องวัดกัน ให้รู้ไป ลูกผู้ชายเขาไม่ทำกันถึงตาย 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 เรามาวัดกันด้วยมวยดีกว่า กติกาคือไม่มีอาวุธ และจะสู้กันไปจนกว่าจะล้มหมดแรงล้มลง ไม่ลุกขึ้นยืน ลูกผู้ชายเขาไม่ทำกันถึงตาย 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 จบแล้วก็ให้มันจบกันไป อย่ามีเรื่องใดให้ค้างคาใจ หากพร้อมก็เข้ามาอย่ามัวช้า ทุกอย่างมันต้องจบลงในวันนี้ ลูกผู้ชายเขาไม่ทำกันถึงตาย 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 ลูกผู้ชายเขาไม่ทำ กันถึงตาย ลูกผู้ชายก็ไม่ทำกันถึงตาย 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 ลูกผู้ชายก็ไม่ทำกันถึงตาย